รู้ยังมาฟัง 3 เหตุการณ์ที่ RM วง BTS พูดถึงเรื่องชีวิตรักในอดีต สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้ช่องใจ NEWS เราจะมาพูดถึงหนุ่ม RM หนึ่งในสมาชิกวง BTS ศิลปินชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้ กับชีวิตรักของพวกเราแต่ละคนนั้นนะคะ ก็มีแตกต่างกันออกไป ว่าด้วยในเรื่องความรักนะคะ เป็นสิ่งที่สวยงามมหัศจรรย์น่ารักสดใส มีสมหวังบางไม่สมหวังบางก็ถือว่าเป็นธรรมชาติของชีวิต ที่จะทำให้เรานั้นนะคะ ได้มีประสบการณ์เรียนรู้มากยิ่งขึ้นหนุ่มวง BTS ก็เช่นเดียวกันค่ะ พวกเขาก็เป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเหมือนกับเราๆนะคะ ที่มีความรักในอดีต อย่าง RM Leader คนเก่งค่ะ เขามี 3 เรื่อง 3 มุมในเรื่องความรักของเขาด้วยเช่นกัน 1. แฟนสาวในช่วงมัธยมและการเลิกลา RM นะคะได้เปิดเผยว่าทำไมเขาถึงเลิกกับแฟนสาวมัธยม RM นะคะได้พูดอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับชีวิตรักในอดีต ย้อนกลับไปค่ะ เมื่อ RM ได้ไปร่วมออกรายการ Problematic Men นะคะทาง tvN เขาได้พูดถึงชีวิตรักในตอนมัธยมและการเลิกกัน RM ได้เล่าว่าแฟนสาวของเขานั้นมีเพื่อนผู้ชายค่อนข้างเยอะ แม้ว่า RM จะมองว่าสิ่งนี้เป็นปัญหาในตอนนั้น แต่เขากลับกังวลกับมันในอดีต RM ยังเชื่อได้ว่าเธอทำหลายอย่างที่ไม่สามารถยอมรับในฐานะแฟนได้ ทั้งสองยังได้พูดคุยและได้โต้เถียงกันเล็กน้อย และ RM ยังได้ตระหนักว่าถึงความรู้สึกของเขาไม่เป็นจริงอีกต่อไป หากความสัมพันธ์ของทั้งคู่ยังได้ดำเนินต่อไป ดังนั้นพวกเขาจึงเลิกลากัน 2. ส่งแรปให้สาวที่ชอบฟัง ในตอนของรายการ Problematic Men นะคะ RM ได้เล่าว่าครั้งหนึ่งเขาเคยเขียนแรปนะคะให้กับผู้หญิงที่เขาชอบ RM ค่อนข้างที่จะจริงจังและจริงใจกับของขวัญชิ้นนี้ และเมื่อถูกถามว่าเขามีไอเดียอย่างไรกับของขวัญ RM เล่าต่อว่าเขาใส่หูฟังให้กับหญิงสาวและเปิดแรปให้หญิงสาวฟัง 3. ผู้หญิงในอุดมคติของ RM นั้นนะคะต้องเป็นคนที่ฉลาด RM เล่าต่ออีกด้วยว่าเขาชอบผู้หญิงที่เซ็กซี่และพูดจาไพเราะ เขายังอยากมีแฟนที่ใส่ชุดลำลองแล้วดูดี ในแง่ของความสูงนั้น RM ก็ชอบเช่นกัน สุดท้าย RM ยังได้เล่าต่อว่าเขาไม่ชอบผู้หญิงที่สูบบุหรี่หรือเที่ยวคลับบ่อยๆ นี่ล่ะค่ะก็คือ 3 เรื่อง 3 มุมนะคะ ฉบับความรักในอดีตของ RM Leader คนเก่งของบังทันสุจดัน ที่เคยไปร่วมออกรายการที่ผ่านมา ถ้าใครทราบกันแล้วนะคะ ก็ถือว่าฟังกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ